ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม แว่น เออ สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ArcheologyCraft Ep ที่ หก แล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเติมบ้านกันต่อเลยครับ Let's go ระหว่างที่ไม่ได้ลงนะฮะ ผมแอบไปตัดไม้เพิ่มกับต่อพื้นไปนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือแค่เพิ่มพื้นนิดหน่อยกับวางแผนกันต่อว่าเราจะทำบ้านออกมาแบบไหน ผมเอาหินที่เคยเผาไว้มาทำเป็น stone brick เพราะคิดว่ามันน่าจะสวยพอสมควรแหละถ้าหากว่านำมาใช้ตกแต่งบ้าน แต่ระหว่างที่กำลังต่อบล็อกอยู่นั้นจู่ๆก็มีแขกไม่อยากจะรับเชิญมาหา และแขกคนนี้ก็ดูจะดุมากซะด้วยสิ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันดุหรือผมกากนะครับ แต่น่าจะเป็นอย่างหลังซะมากกว่า เอาเป็นว่าไอตัวนี้มีชื่อว่าไดโลโฟซอรัสฮะ ไดโลโฟซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคจูราสสิกตอนต้น โดยชื่อของมันเนี่ยจะมีความหมายว่ากิ้งก่ามีหงอนนะฮะ เพราะว่าตัวผู้เนี่ยจะมีหงอนอยู่บนหัว ซึ่งสันนิษฐานกันว่าอาจจะมีไว้เพื่อดึงดูดเพศเมีย คล้ายๆกับกรณีนกยูงที่แบบเออลำแพนเพื่อดึงดูดตัวเมียอะไรประมาณนี้นะฮะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครเคยดูหนังจูราสสิกพาร์คนะฮะ จะพบว่าเจ้าไดโลโฟซอรัสเนี่ยสามารถพ่นพิษออกมาได้ แถมยังกางแผงคอออกมาได้อีกต่างหากมันก็โคตรจะเท่เลย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงการเสริมอรรถรสในการดูหนังหรือเพิ่มให้แก่ตัวหนังเท่านั้นเอง เพราะว่าแท้จริงแล้วเจ้าไดโลโฟเนี่ยไม่สามารถกางแผงคอหรือพ่นพิษได้นั่นเองครับ หลังจากกลับมาที่จุดตายผมก็พบว่าเจ้าไดโลน่าจะ respawn ไปแล้ว ผมก็เลยเก็บของกับเผาหินเพิ่มดีกว่า ที่ผมคิดไว้ในหัวก็คือผมต้องการให้ที่ยื่นออกมาตรงนี้กลายเป็นที่ปลูกผักเล็กๆ และอาจจะทำให้ช่องว่างด้านล่างกลายเป็นห้องสำหรับเก็บของ ตอนแรกผมก็ว่าจะทำให้บ้านมันดูเป็นบ้านที่อยู่เหนือพื้นดินขึ้นมานั่นแหละ แต่พอทำไปทำมาผมก็อยากใช้พื้นที่โล่งๆด้านล่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้แทน แผนก็เลยเปลี่ยนไปตามที่เห็นนะฮะ หลังจากที่วางบล็อกจนได้รูปผมก็เริ่มเอาดินมาวางดูว่ามันจะ work ไหม หรือผมควรจะทำยังไงให้มันออกมาดูดี และผลก็ออกมาตามนี้ครับ อ่ามันก็เริ่มเป็นไปตามที่คิดไว้แล้วนิดหน่อย ผมคงต้องทำรั้วมาเพิ่มด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวบ้านหลักๆเนี่ยมันดูโล่งจนเกินไป เลยกะว่าจะหันไปต่อเติมตรงนั้นก่อน พูดแล้วเหมือนจะมีอะไรทำให้เยอะเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่เลย ว่าไหมฮะ <laughs> ผมวุ่นวายอยู่กับการกะระยะให้มันเท่าๆกันอยู่สักพักนึง ก่อนจะล่อนไปตัดไม้แอคเชีย ผมก็จะใช้รั้วสีส้มๆมากั้นตรงแปลงผักเอาไว้ มันน่าจะเข้ากับสีประตูดี ผมวนตัดวนคราฟวนวางเพราะความช่วยของตัวเองที่ไม่ยอมตัดมาเยอะๆ และมันก็เป็นแบบนี้วนไปจนเช้า และเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมาบนฟ้า ก็มีบางสิ่งที่มารอต้อนรับผม มันไม่ใช่กาแฟยามเช้านะ แต่มันคือ ครับไดโลโฟซอรัสเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะฮะ <laughs> ผมไม่มีเวลาว่างพอจะมาเล่นปาหีกับเขาสักเท่าไหร่ ผมเลยโยนบูมแมลงให้น้องเขาเล่นจนน้องเขาหนีกลับป่าไป หลังจากที่เล่นกับน้องหงอนจบ ผมก็วิ่งกลับมาปิ้งเนื้อไดโนเสาร์นิดหน่อยกับเริ่มปลูกผักบนแปลงเล็กๆของเรา และก็แวะไปเอาพืชผักจากฐานทัพเดิมด้วย ประมาณนี้แหละ น่าจะโอเคแล้ว ต่อไปกลับเข้าสู่ตัวบ้านของเรานะฮะ ผมกลับมาต่อเติมเพิ่มเพื่อให้บ้านของเรานั้นเริ่มมีอะไรให้คุ้มหัวเราบ้าง แล้วก็ออกไปเอาทรายมาเพื่อทำกระจกด้วย แล้วก็แวะปักไฟเพื่อเพิ่มความสว่าง โดยกระจกที่ผมคิดไว้ว่าอยากจะนำมาใช้เนี่ยก็คือกระจกแบนๆสีส้มนะฮะ ส่วนเหตุผลก็เดิมๆเลยครับ เพราะว่ามันน่าจะเข้ากับสีประตูดี เพิ่มเติมคือสีรั้วด้วย ผมวิ่งเด็ดดอกไม้สีแดงสีเหลืองมาทำสีส้ม แล้วก็ทำกระจกแล้วก็เอาไปวางวนไปวนมา บวกกับคราฟขวานเหล็กเพิ่มด้วย เพราะว่าในอนาคตอันใกล้ชิบเป๋งเลยเนี่ยเราน่าจะได้ใช้อย่างแน่นอนนะฮะ เอ่อดูแล้วมันก็โอเคอยู่นะฮะ แต่มันก็รู้สึกร้อนชะมัดเลย ก็แง่สีสีโทนร้อนทั้งนั้น <laughs> แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นผมก็ชอบมันนะ ชอบเหมือนกับที่ชอบลูกๆกลุ่มแรกของผมเลยไดโรซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืชชนิดหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคจูราสสิกตอนปลาย โดยชื่อของน้องคนนี้จะมีความหมายว่ากิ้งก่าต้นไม้หรือกิ้งก่าไม้โอ๊กเพราะว่าน้องเขามีฟันที่มีรูปร่างคล้ายๆกับใบโอ๊กนั่นเองครับ อ่าที่ผมกลับมาตรงนี้ผมก็แค่รู้สึกเป็นห่วงน้องๆขึ้นมาเลยคิดว่าจะเอาอะไรมาล้อมเขาไว้สักหน่อย อย่างน้อยมันก็ป้องกันพวกไดโนเสาร์กินเนื้อก็ยังดี ผมเริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วก็ไล่วางรั้วจนมืดค่ำปักไฟแล้วก็แวะไปตัดต้นไม้บ้าง เออและดูเหมือนว่าม็อบคืนนี้จะโคตรเยอะเลยนะฮะเมื่อเทียบกับที่ผ่านมา ผมสู้ชีวิตอยู่ทั้งคืน ตีม็อบ ขุดบล็อก วางบล็อก ทำงี้ไปเรื่อยๆจนถึงเช้า วางน้ำนิดหน่อย ปลูกต้นไม้นิดนึง ต่อไปก็ยินดีเข้าสู่พิธีการที่ยากสุดๆเลยนะฮะ นั่นก็คือลากพวกไอ้หนูมาอยู่ในนี้นั่นเอง ผมกดให้พวกเขาเดินตามหลายรอบแล้วแต่ก็เดินบ้างไม่เดินบ้าง ผมทำซ้ำไปซ้ำมาจนเพิ่งมาสังเกตเห็นว่ามีลูกน้อยของพวกเขากำเนิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นด้วย ผมเลยจับแอปเปิลยัดปากน้องเป็นการรับขวัญไปเลย เอ่อ ถ้าให้พูดกันตรงๆ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับว่าถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆเขาจะมีลูกกันเองได้ด้วย กลับเข้าสู่วังวนเดิมๆนะฮะ ใช่ครับผมลากน้องไม่ได้เลยสักนิดนึง ผมเลยคิดว่าตัวเกมอาจจะมีปัญหาเลยออกเข้าใหม่ดู แต่ความจริงคือดาวมี่ไวเบิง อืมเออไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันไม่เกี่ยวกันเลยฮะที่ว่าเออเกมอาจจะมีปัญหาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว และสุดท้ายผมก็ลากเข้ามาได้แค่ตัวเดียว ก็นั่นแหละฮะ ไว้จะลากตอนหลังไมค์ทีหลังละกัน เออมันอาจจะดูแคบหน่อยนะฮะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมจะมาขยายเพิ่มอีกอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าทุกคนอยากจะเชียร์ให้ช่องของผมมันเติบโตเหมือนกรงที่จะขยายในอนาคต ก็อย่าลืมจะกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้กำลังใจกันด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเอง แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฝากซีรีส์นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ